สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับที่ดิน เจ้าของขายเองนะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านจัดสรรค่ะ สร้างหอพัก สร้างกิจการอื่นๆก็ได้นะคะ แปลงนี้ค่ะเป็นที่ดินแปลงกว้างนะคะ ที่ดินเปล่า อยู่ใกล้เครือสหพัฒน์ตลาดจตุจักรลำพูนเลยนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ อยู่บนพื้นที่ 5 ไร่ 22 ตารางวา อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนค่ะ อยู่ตำบลป่าสัก บ้านเหล่าหนองซิวนะคะ รูปแปลงสวยค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีระบบน้ำและไฟ เข้าถึงหน้าแปลงเลยนะคะ และยังมีทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ พื้นที่ในละแวกนี้นะคะ มีโครงการบ้านจัดสรรนะคะ สร้างขายกันมากมายเลยค่ะ และมีหอพักด้วยนะคะ สามารถทำกันได้นะคะ ทุกท่านเป็นที่ดินโฉนด เดินทางสะดวกสบายค่ะ อยู่ใกล้ถนนใหญ่ลำพูนป่าซางเพียงแค่ 90 เมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ห่างจากอบจ.ลำพูนเพียง 2 กิโลเมตร อยู่ใกล้เครือสหพัฒน์ 3 กิโลเมตร อยู่ใกล้จะ ตลาดจตุจักรแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ 4 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้โรงงานอัญมณีเนปจูน อยู่ใกล้อบจ.ลำพูน อยู่ใกล้ตลาดจตุจักร อยู่ใกล้เครือสหพัฒน์ด้วยค่ะ ตารางวาละ 3,000 บาท ไร่ละ 1,200,000 บาท หรือยกแปลงนะคะ ได้ราคาพิเศษค่ะ ฟรีโอนด้วยนะคะ จากเดิมขายอยู่ราคา 6,300,000 บาทนะคะ เหมายกแปลง 5 ไร่ 22 ตารางวา ตอนนี้นะคะ ปรับลดราคาพิเศษค่ะ ให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ 6 ล้านบาทค่ะ ซื้อด่วนเงินสดพร้อมวางมัดจำ ราคาสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ โฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยค่ะ ทำกำไรกันได้งามๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เจ้าของขายเองด้วยค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากลงทุนนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อคุยกับผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เจเคโนะเพียงมาแนะนำให้ชมเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่นายหน้าไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ส่วนรายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อแอดมินได้ใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เลย เข้าไปรับชมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ